ทุกคนในที่สุดเวลาที่เรารอคอยก็ได้มาถึงสักทีวู้ฮู้เฮ้ไฮค่ะทุกคน วันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Garten of banban ภาค 3 นะคะ เป็นเกมที่เราก็รอมาได้สักพักหนึ่งจริงๆเกมนี้ก็ไม่นานหรอกนะ เพราะว่าเขาก็เปิดตัวมาแล้วแหละ แล้วก็ตอนนี้เขาก็ปล่อยให้เราได้เล่นแล้วนะคะ เย้ ทุกคนถ้าเราดูจากมุมขวาล่างนะคะ จะเห็นว่ามันมีภาค4เตรียมพร้อมที่จะจำหน่ายเหมือนครั้งที่แล้วแล้วค่ะ ยังไงก็เราเข้าไปเริ่มเกมกันเลยดีกว่าค่ะ เย้ โอ้ กลับมาสเต็ปเดิมกับหน้าเดิมที่เราคุ้นเคย ถึงผู้ปกครองที่กำลังตามหาเด็กๆ นี่เป็นเวลาที่ละเอียดอ่อน โปรดคลิกที่นาฬิกา แต่ว่าเหมือนว่ารอบเนี่ย มันจะไม่ใช่ห้องเรียนหรือห้องอะไรละ น่าจะเป็นห้องโรงอาหารนั่นเนี่ย ไหนดูสิ อุ้ย มีตู้โผล่เข้ามาใหม่ด้วย เสียงเด็กทุกคนก็ยังมีเสียงอยู่ โอเค ยังไม่หายไปไหน เงียบละ ทุกอย่างเริ่มเงียบ แล้วก็ทีวีก็มีตัวอักษรตกใจอะเครื่องหมายอะไรสักอย่าง ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ ไปต่อ โอ้ เก้าอี้หายไปตั้ง2ตัว อ้าว ไหน โอ้ ไฟดับ โอ้ มีเด็กที่ไหนก็ไม่รู้มือบอลมาเขียนเล่น น่าสนใจ แชป โอ้ เหมือนว่าเรามาอยู่ในที่ไหนสักที่ แต่จำได้ว่าภาค2นี้เราจะลงมาเป็นห้องสี่เหลี่ยมไม่ใช่หรอ ทำไมอันนี้เหมือนมาอยู่ข้างนอกเลยอะ โอ้ แต่ภาคนี้มีตัวละครใหม่มาด้วยนะ เป็นน้องจิงโจ้ ชื่อว่า ควีนเบลซีเรีย เขาบอกว่ากระโดดเท่าไหร่ก็ได้ แต่อย่าเพิ่งด่วนสรุปไปละ อือหือ เป็นเจ้าหญิงสินะ อู้ ในกระเป๋าหน้าท้องมีตัวอะไรด้วยแหละ The Naughty One เด็กดื้อเหรอ ทำงานให้เสร็จและเป็นคนดี ถ้าไม่อยากจะมาอยู่ร่วมกับเรา โอเคเลย ที่นี่เหมือนจะเป็นห้องต้นไม้เหรอ Information Killog บันบันเหรอ
Glad to see you've made it.
ดีใจด้วยนะที่คุณ ปลอดภัย
I don't know how you did it, but then again, you survived a giant elevator crash, so I guess I shouldn't be surprised.
ฉันไม่รู้ว่าคุณรอดมา ได้ยังไงแต่คุณก็ สามารถรอดจากลิฟต์ยักษ์นั้นได้ ฉันคิดว่าการที่คุณรอดมาก็คงจะไม่แปลกเท่าไหร่หรอก
Also, again, I apologize for hitting you over the head.
นั่นแหละ ฉันขอโทษนะ ที่ตีหัวคุณแรงเกิน ไป
In fact, it is for this reason that I believe we should not meet face to face.
แต่นั่นก็ คงจะเป็นเหตุผล ที่ดีกว่าถ้าเรา ไม่เจอกันตอนนี้
You see, for whatever reason, I am
คุณรู้ไหม ไม่ว่าเหตุผลใดก็ตาม
prone to violent instincts,
ฉันมีแนวโน้มควบคุมตัวเองไม่ ได้
and I do not trust myself to not give in to them again.
ตอนนี้ก็เลยไม่ไว้ใจ ตัวเองว่าจะสามารถควบคุมตัวเองได้หรือ เปล่า
I have locked myself inside of a surveillance.
ฉันก็เลยขังตัวเองไว้ที่ห้องควบคุม
That way I can help without being a danger to you.
นั่นคือ ทางเดียวที่จะช่วย เหลือคุณได้ โดยที่คุณจะไม่เป็นอันตราย
We are currently on the lowest floor to remain active before everything went awry.
ขณะนี้เราอยู่ที่ห้องชั้น ล่างสุดที่เหลืออยู่ก่อนที่ทุกอย่างมันจะพังลงไป
There are many floors below us, but they've all remained closed and abandoned for quite some time.
มันก็มีหลาย ชั้นนะด้านล่าง เราอะ แต่มันก็ปิดและปล่อยร้างไปหมดแล้ว
So Just make sure not to fall.
งั้นก็อย่าตกก็แล้วกันนะ
As for your children,
และสำหรับเด็กของคุณน่ะ
I don't know exactly where they're being kept,
ฉันไม่รู้นะว่า พวกเขาอยู่ไหน แต่ฉันรู้นะว่าใครเป็นคน
but I know someone who does.
ทำ
Head to the aquatic sector.
ไปที่ศูนย์สัตว์น้ำ สิ
That's where he resides.
ที่ที่เขาคนนั้นน่ะอยู่ ที่ที่เขาคนนั้นอยู่เหรอ เหมือนโดรนเราจะยังใช้ไม่ได้นะเนี่ย ต้องหาถ่าน โอเค ที่ที่เขาคนนั้นอยู่ โอ้นี่ไงถ่าน สติงเกอร์ฟินปะ ที่เป็นน้องแมงกะพรุน ก็มีจดหมายให้อ่านด้วย ฉันรู้เสมอนะว่าฉันเป็นคนโชคร้าย แต่ครั้งนี้คงไม่ใช่อย่างนั้นแน่ๆ ฉันไปห้องน้ำแล้วกลับมา ทุกคนก็หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย เว้นแต่มีเจ้านกยักษ์ที่เดินไปเดินมา ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะซ่อนตัวอย่างเงียบๆแบบนี้ได้อีกนานเท่าไหร่ ตอนนี้รู้สึกว่าลมหายใจฉันจะดังมาก แต่เจ้านกตัวนี้มันออกมาทำอะไรข้างนอกจุดกักขังเนี่ย ฉันคิดว่าที่เราปล่อยมาจะมีแค่นกน้อยตัวสีม่วงเท่านั้นนี่ แต่พวกเราทำงานกันช้ามากเลยนะ ฉันไม่คิดเลยว่าฉันจะต้องมาพบจุดจบอะไรกันแบบนี้ เหมือนอันนี้จะเป็นพนักงานคนหนึ่งที่เขาเป็นคนโชคดีคนหนึ่งเลยแหละที่อะไรอะไปเข้าห้องน้ำแล้วกลับมาทุกคนก็หายตัวไปหมด แต่ก็มาเจอนกยักษ์ตัวหนึ่ง นกยักษ์ตัวนั้นโอบิล่าเปล่า ไหนลองขึ้นไปด้านบนสิ มีอะไรบ้าง เหมือนจะมีเทปที่เราจะต้องมาเปิดเล่นตรงนี้ แล้วก็เราก็ยังทรงพลังเหมือนเดิม <laughs> ว้าว โอ้นั่นไงถ่าน ไหนดูซิกดได้หรือยัง โอ้ได้แล้ว โอเค และระดับเราแล้ว เราก็ต้องเปลี่ยนน้องเป็นสีชมพูสิคะ ไหนดูซิ อยากได้ชมพูแบบหวานๆอะ โอ้ my god สีสวยนะเนี่ย ไปต่อ ต้องไปไหนอะ เจ้าโดรนมานี่เร็ว พุ่งชนเลยหนู ปุ้ม อันนี้ด้วย อุ้ย สีน้องแบบ อ้าว โอ้ แต่เหมือนรอบนี้จะเหมือนแบบรีช้ามากเลยอะโอเค แล้วก็ประตูจงเปิด โอ้ นี่มันห้องที่เราเห็นตอนแรกนี่ บันบันมาอีกแล้วเหรอ
It just hit me that you need a key card to operate the cable car.
ฉันเพิ่ง นึกขึ้นได้ว่า คุณต้องใช้คีย์การ์ดในการเปิดกระเช้า
Shouldn't be too hard to find one.
ก็คงจะหาไม่ยาก หรอกเพราะว่าทุกคนก็มีกันหมด
Literally everyone had a copy.
นะ
It's how you'd get from station.
นั่นจะทำให้คุณไปที่ต่างๆได้ อันนี้เป็นห้องที่เราเจอครั้งแรกนี่นะ แล้วก็รอบนี้ก็มีตัวละครเพิ่มมา2ตัวนะ จะมีแนปนาลีน่า มีแนปนาลีน่ากับควีนเบลซีเลีย และทุกคนก็ยังคบกันหมดก็บันบัน บันบาลีน่า จัมโบ้จอร์จ สโลเซลีน โอเปร่าเบิร์ด กัปตันฟริโด สติงเกอร์ฟิน แล้วก็ชลิปโทเตอร์ ก็มีแนปบาลีน่ากับ คนนั้นก็น่าจะเป็นแนปแนป แล้วก็เหมือนเด็กน้อยจะมาวาดรูปกบ เป็นคุณเชอริฟโทเตอร์สินะ เหมือนจะเขียนว่า ลิบิดหรอ ฮะ ทำไมเขาพูดว่าลิบิดอะ แล้วก็มีน้องกระพรุน ไหนดูซิว่า เอ้ย อันนั้นเขาเขียนว่าอะไรอะ ชิป แคร์ was here แคร์เคยอยู่ที่นี่ อ๋อ น่าจะเป็นเด็กน้อยผู้หญิงที่มากับลูกของเรา ใช่แล้ว ยังไงเป้าหมายที่สูงสุดของเราก็คือการตามหาลูกของเราสินะ แล้วเราต้องทำอะไรอ่ะ ประกาศถึงภารโรง จำเป็นต้องมีการตรวจสอบความสะอาดก่อนหมดกะ สิ่งแปลกประหลาดจะต้องถูกทิ้งลงในช่องที่ทำเครื่องหมายไว้ ช่องที่ทำช่องนี้สินะ งั้นแสดงว่าเราต้องเก็บพวกแอปเปิลแล้วก็ดินสอ โอ้ เดี๋ยวขออ่านอันนี้ก่อนละกัน น่าจะเป็นลูกของเรานะเนี่ย ถึงคุณแม่ แมงกะพรุนสุดเจ๋งตัวนี้แข็งแกร่งมากเลยล่ะ เขาสามารถพาพวกเรามาที่นี่ได้ แต่คุณมาสันน่ะเกลียดเขา ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมเขาถึงเกลียด คุณมาสันเหรอ สติงเกอร์ฟิน น้องน่ารักมากเลยอะ <laughs> วาดรูปได้น่ารักมากเลย แล้วก็มีคีย์การ์ด งั้นเราต้องทำความสะอาดก่อนสินะ โอเค เก็บ ชึบ แล้วก็มีที่ไหนอีก มีไหนอีก มีนี่ อย่านะ แนบแนบ โลลี่ น้องเหงา โอเค ก็รู้แหละว่าเหงา แต่ฉันก็แอบกลัวแกนะ เพราะหน้าตาแกน่ากลัวน่ากลัว ก็เก็บ เก็บอีก มีอีกไหมอ่ะ น่าจะยัง อ้าว นี่ไง ชึบ ตรงนี้2แท่ง ตรงนี้1แท่ง เดี๋ยวเก็บสิ ก็อันนี้ไม่มี เหมือนจะหมดแล้วนะ คิดว่าใช่ งั้นเราก็ทิ้งก่อนเลยละกัน ทิ้งหมดเลยได้ไหมอ่ะ โอ้ ต้องทิ้งทีละแท่งอีก โอเค งั้นเราก็ต้องรี เพื่อเร่งสปีดในความเร็ว เหมือนว่าจะหมดแล้วนะ น่าจะหมดแล้วแหละ โอเค ใส่คีย์การ์ดไว้ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ ฮะ อุ๊ย เฮ้ยเป็นเครื่องนี้หรอ สุดยอดเลยอ่ะ เป็นการสแกนที่ เหมือนจะทั่วถึงแต่ก็ไม่ได้ทั่วถึงขนาดนั้น แชวบ แล้วก็แชวบ อยากได้เครื่องนี้เก็บไว้ที่บ้านจัง คงจะแบบสะดวกสบายตรวจสอบฝุ่นอะไรเอ่ย สิ่งแปลกปลอมเอ่ย น่าจะดี เป็นไงบ้าง นี่สิ ผ่านแล้ว มันมีคีย์การ์ดนี่นะ ลืมไปว่าถ้าทำเสร็จแล้วเราจะได้รับคีย์การ์ด หือแนบแนบหรอ เฮ้ย ไม่ได้เจอกันนานเลยแนบแนบ โอ้โห <laughs> ก็ยังน่ากลัวเหมือนเดิมเลย ไม่มีคำว่าเปลี่ยนแปลง นายมาแอบดูฉันหรอ นะ อ้าว สงสัยจะขี้เขิน เมื่อกี้เราได้เป็นสีชมพูใช่ไหม อ้อ น่าจะของอันนี้นะ ยังไงอะ You are here ground sector อ่าฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ ground sector ถ้าจำไม่ผิดเหมือนบันบันจะบอกว่าให้เราไปที่ ตรงสัตว์น้ำ ก็น่าจะเป็น Arboreal หรือ Aquatic Sector เราต้องไปตรงนี้ ด้านบนก็จะเป็น Medical Sector Progressive Sector โอเค งั้นเราก็ ไปเลย อ้าว เอาไม่ไปอ่ะ เอา หรือ โอ้ เป็นลิฟต์ที่ไฮเทคดีนี่ โอ้ my god งั้นเราก็ต้องไป Aquatic เนาะ โอเค ไปทางนี้ โอ้โห ชอบลิฟต์แบบนี้จัง สามารถเลือกทิศทางจากด้านบนได้ เยี่ยมไปเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว ชึบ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  โอเค เราถึงแล้ว ให้ทุบกระจกสินะ โอเค น่าจะเหมือนกับตอนภาค2 กดไปที่ตรงนี้ โอ้โห กว่ามันจะรีเซ็ต ชึบ แล้วก็ ชึบ ต่ำไปปะวะ ได้แหละ ยังได้อยู่ อันนี้ อันนี้ แป้ง สุดยอดเลย ให้ดูซิได้คีย์การ์ดสีส้ม ตรงนี้ก็เหมือนจะไม่มีอะไรให้ไป เราต้องหา Stinger Flynn ใช่ เดี๋ยวขอดูห้องนี้ก่อนละกัน เปิดได้ไหมอ่ะ อุ้ย เปิดได้ ห้องนี้มีลำโพงใหญ่ๆ โอเค เราไม่มีแผ่นเสียง แล้วก็เป็นเหมือน feel แบบประชุม โอ้ มีอะไรให้อ่านอีกด้วยแหละ อันนี้น่าจะเป็นรายละเอียดของการสร้าง monster ต่างๆนะ กรณีที่ 13 ประเภทที่ 2 แมงกะพรุนไฟ มนุษย์ จีวาเนียน การอัปเดตครั้งที่ 1 นามแฝง สติงฟิช หรือแมงกะพรุน สรุป กรณีที่ 13 เช่นเดียวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเริ่มต้นกับกรณีก่อนหน้านี้ ส่วนใหญ่ในที่สุดก็เริ่มแสดงสัญญาณของการทำงานของร่างกาย และสมองซึ่งหมายความว่าการทดสอบจริง จะเป็นไปได้ในไม่ช้า การพักตัวในเวลา 2-3 สัปดาห์ ได้รับการสังเกตในทุกกรณี ก่อนหน้านี้เมื่อจีวาเนียนและจีโนมถูกผสมครั้งแรก และวางลงในร่างกาย กรณีที่ 13 มีความผิดปกติในด้านนี้ ร่างกายของเคสที่ 13 นั้นอยู่ในสภาพที่สงบนิ่งเพียงวันเดียวและมีการสังเกตการทำงานของระบบประสาทแล้ว นี่จะเป็นเรื่องใหม่ ทฤษฎีที่เสนอคือปรากฏการณ์นี้เป็นผลโดยตรงจากการปรับเปลี่ยนที่ใช้กับสารละลายจีวาเนียน ที่ใช้หลังจากการทดสอบกับเคสที่ 12 ซึ่งจะช่วยให้ความเร็วในการเรียนรู้สูงขึ้น เคสนี้จะยังไม่พร้อมที่จะนำเสนอ แล้วก็มีตรงนี้ให้เราสแกนด้วยนะคะ งั้นขอสแกนแป๊บหนึ่ง ทุกคน ถ้าเราสแกนแล้ว มันเป็นเหมือนโครงสร้างน้องเป็นเหมือนสลูสลีเลยอะแต่เป็นเวอร์ชั่นที่น้องยิ้ม แล้วก็ตรงฝั่งด้านล่างอะจะมีเลข2กำกับไว้อยู่ หมายความว่ายังไงอะโอเค งั้นเราจะเก็บรูปภาพนี้ไว้ เผื่อมันมีอะไรให้เราทำไหนดูซิแนปนาลีน่าเขาได้พูดกับเราว่า มีคนที่เหมาะสมสำหรับทุกคน เพียงแค่คุณต้องดู โอเค แล้วฉันจะดู นี่น่าจะเป็นห้องของแนปแนปกับแนปนาลีน่านะ แล้วก็ห้องนี้ก็ใช่ ของสติงเกอร์ฟรินไหนดูซิ แต่ประตูใหญ่มากเลยอะว้าว โอ้โห เป็นทางลงที่แบบโคตรจะลงเลย ทางลงสูงมากเลยอะชึบปิ้วเฮ้ย นี่สติงเกอร์ฟิชเหรอ จริงจังปะเนี่ย ตัวใหญ่กว่าที่คิดนะ ฉันนึกว่าน้องจะตัวพอๆกับบันบันหรือแบบตัวอาจจะเท่าจัมโบ้จอร์ดอย่างเงี้ย แต่นี่ตัวใหญ่เอาเรื่องเลยนะ แล้วเราต้องไปไหนอะ เหมือนว่าเราต้องไปฝั่งตรงข้าม อ้อมได้ไหม <laughs> ไม่อยากผ่านเลย ชึบชึบชึบ อือหือ น้องแบบ น้องตัวใหญ่อะ ตัวใหญ่เกินไป ข้ามดู โอ้โห นั่นไงตา เหยียบได้ไหมอะ โอเค ไม่มีปฏิกิริยาอะไร ไปแล้วนะ ชึบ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  ก็ เราไม่มีคีย์การ์ดขาวอะ งั้นเราต้องทำยังไงกับเจ้าตัว Stinger Flynn นี้ Communication Lock ด้านหลังมีอะไรไหมอะ โอ้โห โอ้ my god อย่างนี้เลยเหรอ รีบกดแล้วรีบออกแล้วกัน อึ๊บ เอาไปไม่ได้ เอ้า เฮ้ย สวัสดี
You've had a rough day,
วันนี้เป็นวันที่แย่ใช่ไหมล่ะ
I can tell.
ฉันรู้นะ
You diligently wait for the moment you leave this wretched place with your child
คุณกำลังรอ เวลาที่คุณ จะได้ออกไปจาก สถานที่ที่น่าสมเพชพร้อมกับลูก
and I can also tell.
ฉันรู้ นะ
Not to undermine your effort, but I fear that moment may never.
ไม่ได้อยากจะ ให้นายเสียใจ นะ แต่ฉันเกรงว่ามันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก
I cannot let it happen.
มันจะไม่มีวันเกิด
And I will gladly show you why, but after I do,
ขึ้น และฉัน ยินดีที่จะบอกว่าทำไมหลังจากที่ฉันแนะนำคุณแล้ว
do take my advice. Leave this place while you still can.
ออกไปจาก พื้นที่นี่ซะ ในตอนที่ยังทำได้
Erase it from your memory.
ลบทุกอย่างออกจากความทรงจำ
Move on and forget any of this ever happened.
มุ่งหน้าไปต่อและลืมทุกสิ่งอย่างที่เคยเกิดขึ้น
I promise you,
และฉันสัญญากับคุณ
tomorrow will be a better day.
พรุ่งนี้จะเป็นวันที่ดี เดี๋ยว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 ดิ เอ้ย หึ เสียงทะเลปะ โอ้ นี่ฉันอยู่ที่ไหน โอ้ โอ้ <laughs> ไอ้นี่อีกแล้วเหรอ โอเค ลงไปเล่นน้ำทะเลได้ไหมอ่ะ ไปเล่นได้ด้วย โอ้โห จึง จึง จริงๆ ถ้าเราอยู่แบบนี้ชีวิตก็คงจะดี โอ้ หวัดดี เด็กที่ไม่มีใครเอา อู้ นั้นเด็กเกเรนี่ ใช่ปะ ฮะ ขอต้อนรับสู่บ้านของฉัน หรือไม่ก็
Person.
ควรจะเป็นบ้านของ ฉัน
Down in the dark and cold depths of
ใน พื้นที่ที่มืดและเหน็บหนาวเช่นนี้
the circumstances force you to do things that are out of your nature.
สถานการณ์ หลายๆ อย่างบังคับให้คุณทำอะไรสักอย่างที่มันนอกเหนือไปจากคุณที่เคยทำมา ก่อน
I feel that I'm straying too far
เมื่อฉันรู้สึกว่าฉันเริ่มไปไกลจากตัวฉันมาก ขึ้น
Back to the room you found me emergency
ฉันก็จะกลับมาที่ห้องที่คุณเจอฉัน และตั้งสติรวบรวมจิตใจ
I come to and then I'm reminded that I'm fighting
ฉันมาที่นี่ และฉันก็เริ่มรู้สึก ว่าฉันกำลังสู้
all of this pain and suffering.
มันคุ้มค่ากับความเจ็บปวดและ ทรมาน
Of course,
ใช่แล้ว
none of this is real,
มันไม่ใช่เรื่องจริง แต่ก็อาจจะไม่ใช่ทั้งหมด
I have never had actual sun rays touch my skin.
ฉันไม่เคย ได้รับแสง อาทิตย์มาสัมผัสตัวฉันมาตั้งนานแล้ว
Can you imagine that?
คุณลองคิดดูสิ
And I yearn for the day that time
ถ้าฉันในวันนั้นวันที่ฉันควรจะได้มาหลักขึ้นมาหลักก็อุ๊ย
I need the children to achieve that.
เสียงอะไร ฉันต้องการ เด็กๆเพื่อให้ได้สิ่งนั้น
But do not worry.
แต่ไม่ต้องห่วง
I will practice the safest of
ฉันจะฝึกเพื่อให้ได้การทดลองที่ปลอดภัยที่สุด
Whatever I decide to do with the adults,
และไม่ว่าฉันจะ ทำอะไรกับผู้ใหญ่
I will make sure to keep one alive and sane so that the surviving children are delivered to the surface safe and sound.
ก็ตามฉัน มั่นใจว่าจะต้องมีสักคนหนึ่งที่รอด และมีสติ พอที่จะพา ช่วยเหลือเด็กๆไปยังที่ปลอดภัย
And of course,
และก็ใช่
deliver me to where I choose.
พาฉันไปยังที่ที่ฉันควรจะไป
Oh,
ใช่แล้ว
to live the simple life of a completely brainless jellyfish,
ใช้ชีวิตอย่างปกติแบบแมงกะพรุนที่ไม่มีสมอง
just munching on shrimp and avoiding getting eaten by turtles all day.
กินกุ้งและ หลบหนีจากการโดน กินต่อทั้งวัน
You never appreciate how calming it is to have no conscience until you have one.
คุณไม่มีทางรู้ หรอกว่าการไม่รู้สึกตัวมันจะเป็น ยังไง ถ้าคุณไม่เคยที่จะได้เป็น
I admire your courage,
ฉันชื่นชมความกล้าของคุณ นะ
so I am giving you the chance to walk away.
และฉัน จะให้โอกาสคุณเพื่อให้หนีไปซะ
Take it.
รับไปสิ
That way you won't lose both your life and the chance to see your child.
ทางที่คุณจะไม่ต้องเสียทั้งชีวิตของ คุณ และโอกาสที่จะได้เจอลูกของตัวเอง ขอบคุณนะ โอ้โห <laughs> ชอบการมองเมื่อกี้อะ มองแบบ สายตานี้ได้กรอบไปด้านหลังปะวะ เอ้า มาอยู่ที่นี่ได้ไง
No liver.
ไม่
Most importantly,
มันปันเหรอ
no
ไม่มีตับอ่อน
You, sir, need to have more organs.
คุณต้องมีอวัยวะมากกว่านี้
What am I supposed to eat when there's nothing to eat?
แล้วฉันจะกินอะไรล่ะ ถ้ามันไม่มีอะไรให้กิน
Guess I'm going to have to look elsewhere.
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปดูอะไรสักหน่อยแล้ว ทำไมบันบันเป็นร่างนี้วะ